คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามา ดู Isuzu DMAX VCROSS ถ้าใครเคยไปเดินอย่างเช่นงาน Motor Show Motor Expo นะผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาเอารถไปโชว์งานไหนบ้างนะคือคันนี้ก็เคยโชว์มาแต่ปกติแล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้มีโอกาสเอารถโชว์มาขับคือแต่งก็แต่งเพื่อโชว์ไปงานนั้นไปงานนี้แต่ก็ต้องขอขอบคุณนายอีซูซุนะครับที่แบบว่าเราอยากลองเนี่ยเราอยากรู้ว่าเออมาวิ่งบนถนนสวยไหมนะครับบางทีไปอยู่ในงานในฮอลล์เนี่ยเฮ้ยถ้ามันออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับครั้งนี้ครับ อีซูซุก็เลย เอารถเนี่ย มาให้ผมได้ลองใช้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับตกแต่งไปมีอะไรเข้ามาบ้างผมก็จะเล่าให้ฟังแล้วก็อยู่ในแคมเปญที่ Isuzu พยายามที่จะส่งเสริมเขาเรียกว่าสื่อสารทางการตลาดนะครับในแคมเปญที่เป็น VCROSS นะครับ Master of All Road ประมาณว่าไปได้ทุกเส้นทางนะครับตัวจริงเรื่องของเดินทางในเส้นทางที่แบบทุรกันดารหรือว่าจะเป็นเส้นทางเรียบนะครับ VCROSS ก็คือไปได้หมดนั่นเองแต่ตัวเนี้ยเสริมภาพลักษณ์เพิ่มขึ้นไปอีกก็จะบ่งบอกว่า VCROSS เนี่ยกระบะขับสี่ของเขาเองเนี่ยก็แต่งสวยนะแม้ว่าจะเป็นในสไตล์ Off Road ก็ตามทีนี้มาไล่กันเลยนะครับ ทั้งคันเนี่ยเขาก็เอารถสีเทาใหม่ของเขามาตกแต่งแล้วก็เข้ากันเลยนะรถเนี่ยไม่ได้ไปปรับอะไรเพิ่มเท่าไหร่นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่แต่งเข้าไปเพราะ VCROSS เองกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าลายใหม่เนี่ยใช้เฉดสีนะครับที่เป็นสีเทาดำตัดกับงานโครเมียมรมดำมันก็ดูดุแล้วก็ดูแบบมีรายละเอียดไม่ใช่แค่ดำเงาเฉยๆหรือว่าเทาเฉยๆก็มีลูกเล่นตรงนี้ซึ่งเราทราบกันดีละแต่จุดที่ทำให้ตัวรถโดดเด่นขึ้นมาไล่มาตั้งแต่ชิ้นแรกเลยจากกระจังหน้ามีการ์ดกันกระจังหน้าตัวนี้ปกติเราไม่ค่อยเห็นกันนะปกติเนี่ยแต่งรถนะก็แต่งกันชนหน้าไปเลยแต่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย มันดูแบบดุไปหน่อยบางคนไม่ชอบ Isuzu ก็มีชิ้นงาน accessory เหล่านี้เนี่ยมาตกแต่งชิ้นเนี้ยประมาณ แปดพัน บาทตัวนี้คุณสามารถไปเพิ่มออปชั่นเป็นไฟสปอตไลท์ทางด้านหน้าสองดวงแบบนี้ก็ได้เขาก็แต่งให้ดูเป็นตัวอย่างอันเนี้ยมันก็จะดูไม่เทอะทะใช่ไหมยังคงเอกลักษณ์ของตัวรถอยู่นะครับแล้วก็ชิ้นงานเนี่ยมันตรงรุ่นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าตรงเป๊ะๆเพราะอาจจะต้องมีการ ตัดต่อนะครับเพื่อเว้นช่องในการที่จะติดตั้งการ์ดกันกระแทกกระจังหน้าตัวนี้เข้าไปคือบางคนก็อาจจะไม่ชอบแต่ไม่ต้องกังวลเพราะอะไรเพราะว่าคุณตัดต่อแค่กระจังหน้าซึ่งกระจังหน้าเนี่ยชิ้นงานชิ้นหนึ่งเนี่ย มันก็คงจะ ไม่กี่หมื่นสำหรับคนที่แบบอยากแต่งจริงๆถ้าวันหนึ่งเราอยากที่จะเอามันออกแล้วขับรถเดิมๆก็เปลี่ยนกระจังหน้าตัวใหม่เบิกได้ถูกต้องไหมครับรถก็เหมือนเดิมแต่ว่าตัวยึดด้านในต่างหากที่เขาไม่ได้มีการแบบไปตัดแต่งด้านในมากนักยังสามารถติดตั้งกับโครงสร้างตัวรถไปได้เลยเพียงแค่ยึดเข้ากับน็อตด้านในเท่านั้นเองตรงนี้สำคัญมากๆชิ้นงานด้านล่างอันนี้ก็หลักหมื่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดกันชนทรงกลมเป็นเหล็กท่อเข้ามาแล้วก็ มันจะมาพร้อมกับการ์ดกันกระแทกด้วย ไม่ใช่แค่กลมๆอย่างเดียว ก็กันไม่ให้โดน body ต่างๆของตัวรถนะครับ สีดำตรงนี้เนี่ยก็ไม่ถึงขั้นดำเงา แต่ก็ไม่ถึงขั้นด้านดิบนัก สองตัวนี้เข้าชุดกัน ดูเท่เหมือนกันนะ เหมือนมีเขี้ยวอยู่ แล้วก็สติกเกอร์นี่คือไม่ได้ทำขาย สติกเกอร์เอามาแบบติดตั้งเพื่อโปรโมทนะครับ เพื่อสื่อสารทางการตลาดนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปนับแล้วกัน ด้านข้างนะครับ ก็จริงๆแล้วเหมือนเดิม แต่ว่ามีการเปลี่ยนบันไดข้าง บันไดข้างนี้น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง เป็นบันไดของ Isuzu เองเลย ยังไม่ทำขาย แต่หน้าตาดี ใช้พวกพลาสติกนะครับ เกรดดี แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแค่พลาสติกครอบนะ คือมีเหล็กนะครับ มีโลหะอยู่ด้านในแข็งแรงนะครับ แล้วก็พลาสติกเนี่ยมันจะหนาแล้วมันหุ้มแนบไปเลย ผมจะลองเหยียบให้ดู จะเห็นว่ามันไม่ได้อ่อนเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวแกนเหล็กที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคืองานดีเลย ตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าราคาน่าจะใช้ได้นะ ถ้าทำสเปคนี้นะ คือตอนนี้ Isuzu ก็เลยยัง แต่เขาก็มองเอาไว้ว่าถ้า Isuzu มีชุดของแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ หรือว่าสไตล์อื่นๆ เป็นของตัวเขาเองเนี่ย มันก็น่าสนใจเพราะว่ามันส่งเสริมภาพลักษณ์แบรนด์ไปด้วย แล้วเขาก็มีแนวคิดว่ามีโอกาสจะทำ ตัวนี้เหมือนทำขึ้นมาเป็น prototype ก่อน ยังไม่มีขาย แต่น่าสนใจไหม ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็มันเข้ากับชุดตัวรถมากๆเลย สติกเกอร์ไม่นับ เป็นแคมเปญ ล้อแม็กนะครับเขาเปลี่ยนมานะครับ ล้อแม็ก สี่วงเนี่ยประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาท บวกยางโตโยไทนะครับ ก็อีกประมาณ สองหมื่นแปดพัน โดยแม็กเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นแม็ก เค เอ็ม ซี สีดำด้าน สีมันก็จะใกล้เคียงกับไอ้ตัวกันชนทางด้านหน้าครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่นี้ไง คือเขาก็มีการเปลี่ยนช่วงล่างเป็น เอ อาร์ บี Oman Emu ตัวช่วงล่างนะครับ ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ก็เปลี่ยนสปริงนะครับ โช้คทางด้านหน้าทางด้านหลังนะครับ ก็ราคาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ที่โอเคนะ ถ้าสเปคตัวนี้นะครับ จากการได้ลองขับตัวนี้เนี่ยเผื่อใครจะไปเปลี่ยนนะครับ ระยะยืดระยะยุบดี วิ่งใช้งานทั่วไปอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันนุ่มนวลนัก แต่พอมาวิ่งในเส้นทางออฟโรดเนี่ยนะครับ การให้ตัวความหนืดของโช้คเนี่ยถือว่าเอา body ตัวรถได้อยู่ การยืดการยุบเวลาที่ต้องเจอผิวต่างระดับให้ตัวได้ดี แต่ว่าการตกแต่งในครั้งนี้จะเห็นว่ามันเตี้ยเนาะ คือไม่ได้แต่งมาในสไตล์ที่แบบยก สองนิ้วไม่ใช่ นี่คือต่ำอยู่นะ ผมมองเนี่ยผมยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันต่ำกว่าเดิมหรือเปล่า นะครับ ดูดิ ต่ำต่ำต่ำอันนี้คือต่ำ แต่ก็ยังพอที่จะให้ตัวได้นะครับ แต่พอได้ยางที่มันเป็นแบบสไตล์แบบออฟโรดแบบนี้นะครับ คือทาง Toyota เนี่ยเขาเรียกว่า อาร์ ที นะ เขาไม่เรียก เอ ที ไม่ได้เรียก เอ็ม ที นะครับ หรือว่า เอช ที นะครับ คือมันก็จะเป็นแบบลูกผสมอะบ้างเนี่ยเต็มไม้เต็มมือ แต่ดอกเนี่ยจะไม่ถึงขั้นแบบว่าหนาสูงเหมือนพวก mud terrain หรือว่าดอกยางห่างเขาก็คิดเองนะครับ คือ อาร์ ที เนี่ยก็ยังคงแบบวิ่งในถนนหลวงปกติลาดยางเนี่ยยังได้อยู่แต่เสียงดัง เสียงดังใช้ได้เลย ยิ่งเร็วขึ้นยิ่งดังขึ้น ก็ดังน้องๆมัทเทเลนะที่แบบดอกใหญ่อะก็ตัวช่วงล่างนะครับก็อันนี้คือติดตั้งเดิมๆเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม เขาติดตั้งกับแหนบเดิมได้เลย แล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยเขาก็มีตัวเป็นตัวหมุดนะครับ ตัวคานไว้สำหรับการลากจูงตัวนี้เผื่อไปลากของนะครับ รถบ้านลากเรืออะไรก็ว่ากันไป หรือว่าไปลากพวกแบบเครื่องปั่นไฟอะไรเงี้ย ก็ทำได้นี่ตัวนี้ ที่เหลือนะครับเขาก็จะมีตัวคานขวางเห็นไหมที่ติดตั้งอยู่บน roof rail อันนี้ก็ของ Isuzu เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการทำที่ยังไม่ได้บอกราคา ก็คือคาดการณ์ว่าอนาคตอาจจะผลิตขายก็ได้ แต่ตอนเนี้ยทำมาเป็น prototype เหมือนกับบันไดข้างนั่นแหละ ข้อดีนะครับ พอเราได้เอารถมาที่มันเป็นรถโชว์เนี่ยมาลองใช้งานจริงๆนะครับ เราก็ได้รู้ในเรื่องของ feeling ด้วยนะครับว่ามันเป็นอย่างไร อันดับแรกเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยหนักขึ้น เพราะบางทีเนี่ยรถแต่งจอดอยู่ที่โชว์รูมนะครับ จอดอยู่ที่งานต่างๆ บางทีเราก็แบบอุ้ยมันสวยดี เฮ้ย แต่เรานึกภาพ feeling การขับไม่ออกว่ามันเป็นอย่างไร แต่งแบบนี้สวยแน่นอนเลย แต่ขับแล้ว feeling จะถูกจริตหรือเปล่าสำหรับผมเองเนี่ยผมยังรู้สึกว่าอาจจะต้องมีการเซตอะไรเพิ่มสักหน่อย คือติดตั้งเข้าไปเลยแบบนี้เนี่ยผมยังรู้สึกว่ารถเนี่ยขับได้แหละ ความเร็วสูงก็ยังขับได้วิ่งได้ แต่พวงมาลัยเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการสะท้านขึ้นมา แล้วก็พวงมาลัยหนัก จากเดิมเนี่ยที่พวงมาลัยของ Isuzu D-Max เนี่ยไม่ได้เป็นรถที่พวงมาลัยหนัก คือเบากว่าค่ายอื่นหลาย ๆ ค่ายที่เขาแบบใช้พวงมาลัยเป็น power hydraulic เหมือนๆกันเนี่ย เจ้า D-Max เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยขับง่ายนะครับ ขับใช้งานในเมืองง่าย แต่พอเปลี่ยนแม็กยางเข้ามากลับกลายเป็นว่าพวงมาลัยหนักขึ้น ขับใช้งานในเมืองนะครับรู้สึกว่าใช้แรงมากขึ้น ผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ชอบ ยังดีที่วงรอบพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ได้กว้าง ก็ไม่ถึงขั้นต้องสาวเยอะนะครับ แต่มันก็ยังใช้แรงอยู่ดี พอเราเอามาลองขับจริง ๆ ก็เลยได้รู้ feeling ไปด้วย แล้วมาเล่าสู่กันฟังได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็เล่าได้หมดอะคือนี่นั่นนี่ใส่อะไรมาอะไรเงี้ย รวมๆแล้วแล้วกันนะครับ รวมๆราคาทั้งหมด คือไม่รวมไอ้นี่นะไอ้นี่นะสติกเกอร์ไม่รวมนะ แต่ว่ารวมฟิล์มเขาติดตั้งฟิล์มลามิน่าประมาณ เจ็ดพัน บาท รวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท นี่คือราคานะครับ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ทั้งหมดนี้เซตแบบนี้ก็ดูเป็น guideline ได้ว่าถ้าคุณมี budget แสนสี่แสนห้าก็แต่งประมาณนี้ได้ อาจจะปรับเปลี่ยนบางอย่าง เช่น อาจจะไม่ชอบสปอตไลท์อยากได้แบรนด์อื่นมากกว่าก็ได้ อยากได้อันนี้ก็รู้เลยว่าราคา หนึ่งหมื่นสองพัน ไม่ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ก็สามารถติดตั้งตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะครับ แต่บางคนบอกเฮ้ยฉันชอบแบรนด์นั้น หรือว่ามีแบรนด์อื่นอยู่แล้วจากรถอีกคันนึง หรือซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ ก็สามารถเอามาติดตั้งได้เช่นเดียวกัน นี่ก็พามาชมกันนะครับสำหรับใครที่แบบใช้ D-Max อยู่แล้วนะครับ เป็นแฟน Isuzu นะครับ อยากแต่งแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับ ดูเป็น reference กันได้นะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่สนใจกาแฟ Mass Coffee แต่งรถแล้วนะครับ แล้วอยากจะได้เครื่องดื่มรสชาติดีๆนะครับที่ชีวิตคุณสามารถสัมผัสได้นี่เลยครับ กาแฟ Mass Coffee นะครับสามารถเข้าไปสั่งกันได้นะครับที่ Facebook Mass Coffee นะครับเป็นกาแฟดริปในกลองนะครับ ก็ราคา หนึ่งร้อ เก้าสิบ บาทนะครับต่อซองนะครับกาแฟอาราบิก้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ปลูกในเมืองไทยนะครับสนับสนุนเกษตรกรไทยแล้วก็สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับเช่นเดิมเลยกดติดตาม Mass Auto Car ในทุกช่องทางนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ